พลาดไม่ได้ แฟนบอลเตรียมเฮช่อง เจ็ดHD จัดเต็มถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลจตุรมิตรครั้งที่ สามสิบเอ็ด สุดยิ่งใหญ่ แต่เดี๋ยวก่อนรู้หรือไม่ว่าทำไมการแข่งขันนี้ถึงสำคัญกว่าแค่เกมกีฬา เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักและคุ้นเคยกับฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีกันเป็นอย่างดีใช่แล้ว ปีนี้ช่อง เจ็ดHD เอาใจแฟนกีฬาอีกครั้งด้วยการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่เป็นการโคจรมาพบกันของสี่สถาบันเก่าแก่และมีชื่อเสียงของประเทศไทย ได้แก่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โรงเรียนอัสสัมชัญ และโรงเรียนเทพศิรินทร์ เตรียมตัวให้พร้อม ช่อง เจ็ดHD จะส่งตรงภาพบรรยากาศสุดอลังการของพิธีเปิดจากสนามศุภชลาศัย มาให้ชมกันถึงบ้านไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของประเทศก็ไม่พลาด และที่สำคัญเตรียมเสียงเชียร์ให้พร้อมเพราะนัดแรกจะระเบิดความมันกันในวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้แน่นอน การกลับมาของศึกฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ สามสิบเอ็ด ในครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ความสนุกและความตื่นเต้นเร้าใจเท่านั้นแต่ยังเป็นการชิงถ้วยพระราชทานอันทรงเกียรติจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วย ภายใต้แนวคิดที่มุ่งเน้นความสัมพันธ์อันดีของทั้งสี่สถาบัน สี่พี่น้องประคองรักรักโลกให้ยั่งยืน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสามัคคี และการใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจหลายคนอาจมองว่านี่เป็นแค่การแข่งขันกีฬาแต่จริงๆแล้วมันคือการรวมพลังของศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและแฟนกีฬาจากทั่วประเทศ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สำหรับตารางการแข่งขันที่ทุกคนรอคอยจะมีขึ้นในวันที่ สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า และ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ ณ สนามศุภชลาศัยสนามกีฬาแห่งชาติ โดยนัดแรกในวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้จะเป็นการรีแมตช์คู่ชิงชนะเลิศเมื่อปีที่ผ่านมาระหว่าง แข้งชงโคม่วงทอง โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยที่จะมาดวลเดือดกับทีมชมพูฟ้า โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยในเวลา สิบสามนาฬิกาและต่อด้วยคู่ที่สองเวลา สิบหกนาฬิกา อินทรีแดง โรงเรียนอัสสัมชัญปะทะกับลูกแม่รำเพย โรงเรียนเทพศิรินทร์ ใครจะเป็นผู้คว้าชัยในนัดเปิดสนามต้องติดตาม และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้การแข่งขันแต่ละคู่ไม่ได้เป็นแค่เกมกีฬาแต่เป็นการแสดงออกถึงศักยภาพ และความสามารถของนักเรียนจากแต่ละสถาบันทั้งในด้านกีฬาและในด้านอื่นๆอีกมากมาย อย่าพลาด เชียร์สดติดขอบจอช่อง เจ็ดHD กด สามสิบห้า หรือจะดูออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน Bugaboo ที วี YouTube ซี เอช เจ็ด HD TikTok ซี เอช เจ็ด HD Sport Facebook ซี เอช เจ็ด HD และ ซี เอช เจ็ด HD Sport ก็ได้ เลือกช่องทางที่คุณสะดวกแล้วมาลุ้นและเชียร์ไปพร้อมๆกัน แฟนบอลเตรียมตัวให้พร้อม ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปชมการถ่ายทอดสดพิธีเปิดสุดอลังการและต่อด้วยการแข่งขันฟุตบอลคู่แรกแบบเต็มอิ่มจุยความมันระดับ Full HD ที่คุณไม่ควรพลาด และอย่าลืมติดตามข่าวสารและอัปเดตต่างๆได้ทางช่อง เจ็ดHD ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์บักกะบูทีวีช่องทางออนไลน์ ซี เอช เจ็ด HD Sport Facebook ไอ จี TikTok และ ซี เอช เจ็ด HD Facebook ไอ จี TikTok X YouTube และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช เจ็ด ดอท คอม คำถามชวนคิด คุณคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้ฟุตบอลจตุรมิตรยังคงได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน และคุณมองว่าการแข่งขันกีฬาสามารถช่วยส่งเสริมความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันได้อย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย